ยินดีด้วยนะเธอผ่านการสัมภาษณ์
ผ่านได้ยังไงคะ คุณยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย
แค่ฉันจับใบสมัครดูก็รู้แล้วว่าใครผ่านหรือไม่ผ่าน
งั้นฉันขอดูหน่อยนะคะ ว่าทำไมเขาถึงผ่าน คุณรับสินบนเหรอคะ
เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยไม่มีมารยาทรีบออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้วนะ
ถ้าเธอไม่มีความสามารถ เธอก็รีบกลับไปซะ
ฉันมีความสามารถค่ะ ฉันแค่ยังไม่ได้แสดงให้เห็น
อย่างเธอเนี่ยนะมีความสามารถดูจากสภาพของเธอก็รู้แล้วว่าเป็นพวกบ้านนอกเข้ากรุงจะไปทำอะไรกับเขาเป็น
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะคุณแจ๋วพอดีว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะคะ
คุณรับสินบนโดยไม่ผ่านการสัมภาษณ์ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหรอคะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
อ๋อคือไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณแจ๋วคือเงินก้อนนี้เป็นของฉันเองนะคะพอดีว่าผู้หญิงคนนี้เขาเห็นว่าฉันทำเงินหล่นก็เลยเก็บมาคืนให้นะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นขอดูเรซูเม่หน่อยค่ะ ฉันรับคุณทั้งสองคนทำงานค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออเดี๋ยวนะคะคุณแจ๋วแต่ว่าตำแหน่งนี้เรารับแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ
ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเอาตามนี้นะคะ
ค่ะ
เออ นั่นแหละ แกจำได้ไหม ที่เราไปเจอมันวันก่อนน่ะ ฉันได้ข่าวว่ามันเลิกกับผัวแล้ว
เป้ เธอช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม ฉันไม่มีสมาธิทำงานเลย
ถ้าเธอไม่พอใจก็ออกไปข้างนอกสิ เออ นั่นแหละ แกจำได้ปะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าใครนอกใจใครก่อน แกรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออเออเออใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
แกแป๊บนึงนะ
งานที่ฉันให้ทำทำไมยังไม่พากันส่งอีก
เธอยังไม่ส่งงานเหรอเป้
ก็มันยังไม่เสร็จนี่
เธอไม่ต้องโทษคนอื่นเลยแพม ฉันให้เวลาเธอถึงเย็นนี้ รีบทำมาส่งให้ฉัน ถ้าทำไม่ได้ ก็ลาออกไปซะ
แต่ผู้จัดการคะ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น เย็นนี้ก็คือเย็นนี้
ค่ะ
กาแฟน่ากินดีนี่
ผู้จัดการคะ ฉันว่าอยากกินเลยค่ะ กินต่อจากยายนี่สกปรกจะตายไป
ฉันเพิ่งสั่งมาค่ะ ยังไม่ได้กิน
ดี งั้นฉันขอแล้วกันนะ อี นี่มันกาแฟอะไรของแกเนี่ย รสชาติห่วยแตก นี่จงใจแกล้งฉันใช่ไหมแพม
เปล่านะคะผู้จัดการ ฉันสั่งมาก็มาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วฉันก็ออกไปคุยโทรศัพท์กับลูกค้าข้างนอก
มองทำไม ฉันไม่ได้ทำนะ
โอ๊ย ช่างมันเถอะ รอบนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแล้วกัน แต่ถ้ามีรอบหน้า ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
ผู้จัดการคะ ฉันซื้อน้ำหอมจากฟิลิปปินส์มาฝากค่ะ แล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ
โห ขอบใจมากเลยนะ เดี๋ยวไว้ฉันจะพิจารณาเรื่องโบนัสให้เป็นพิเศษเลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ผู้จัดการคะ ทำไมฉันถึงโดนหักเงินเดือนล่ะคะ
หักตามผลงานก็ถูกแล้วนี่
แต่ฉันก็ทำงานดีมาโดยตลอดนะคะ
แล้วไง ก็งานของเพื่อนเธอไม่เสร็จ เธอก็สมควรโดนหักเงินไง
แต่งานนั่นมันเป็นความรับผิดชอบของเป้คนเดียวนะคะ ทำไมฉันต้องโดนหักเงินไปด้วย
ไม่รู้ ก็ถ้าฉันจะหัก ก็คือหัก ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้น
ผู้จัดการทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ผู้จัดการควรให้ความยุติธรรมกับลูกน้องบ้าง ไม่ใช่ลำเอียงแบบนี้
ลำเอียง งั้นฉันขอถามเธอหน่อย เธอมีเงินมาประเคนฉันเหมือนเป้เขาไหม และอีกอย่าง เธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน เป็นเจ้านายฉันหรือไง ฮะ
ฉันว่าเราจบการทดสอบได้แล้วนะคะคุณแพม
ค่ะ ตอนนี้ฉันตัดสินใจได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คุณแจ๋วทำไมถึงเรียกยายนี่ว่าคุณล่ะคะ
ฉันขอแนะนำอีกครั้งนะคะ นี่คือคุณแพม หัวหน้าสาขาใหญ่ ที่บริษัทส่งมาประเมินผลโดยเฉพาะค่ะ
อะไรนะคะ หัวหน้าจากสาขาใหญ่
ทีนี้ฉันมีสิทธิ์สอนคุณได้หรือยังคะ
แพมเออคุณแพมคะ คือฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นหัวหน้าจากสาขาใหญ่ ช่วยให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ
โอกาส มีไว้ให้สำหรับคนที่ผิดพลาดด้วยความไม่ตั้งใจค่ะ ไม่ใช่สำหรับคนที่ตั้งใจทำผิด และไม่เห็นคุณค่าของความจริง ตอนแรกฉันก็คิดนะคะ ว่าพวกคุณจะเปลี่ยนเป็นพนักงานที่ดีได้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด
คุณแพมคะ ฉันก็เข้าใจคุณแพมผิดเหมือนกันค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันทำไป เพราะผู้จัดการสั่งค่ะ
เธอมีสิทธิ์เลือกนะเป้ แต่เธอกลับเลือกเส้นทางที่ง่ายและผิดศีลธรรม ฉันเสียใจกับความคิดที่ผิดของเธอจริง
ฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะปรับปรุงตัว
ฉันด้วยค่ะคุณแพม คุณแพมช่วยให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ นะคะ
ไม่ค่ะ
อะไรกัน ความผิดแค่เนี้ยทำเป็นหลับหูหลับตาให้หน่อยไม่ได้เหรอ
คุณหยง คุณรู้ไหมคะ การที่คุณมีตำแหน่งที่สูง ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีสิทธิ์ทำอะไรกับใครก็ได้ และเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่จำเป็นต้องเหยียบคนอื่นขึ้นเสมอไปค่ะ เพราะมันอาจจะพาคุณไปได้เร็ว แต่มันไม่เคยพาใครไปได้ไกล ฉันไม่อยากลงโทษพวกคุณหรอกนะคะ แต่ในที่ทำงานที่ดี เราควรมีพื้นที่สำหรับคนที่มีคุณธรรม มากกว่าคนที่มีอิทธิพลค่ะ คุณแจ๋วคะ ช่วยไล่สองคนนี้ออกตามกฎของบริษัทด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณแพม เชิญค่ะ